สวัสดีครับแฟนเชลซีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับประจำวัน พุธที่ 15 กรกฎาคม 2563 นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะที่เชลซีก็เปิดบ้านเอาชนะนอริชไปได้นะครับ 1-0 นะครับจากประตูชัยของคนในภาพเลยครับโอลิเวียชิลูนะครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกพอดีเลยนะครับ เกมจบไปแล้วเนี่ยก็ผมก็เลย มา อัดเลยนะครับเพื่อให้มันการเสียเวลาแล้วก็ได้จดจำเกมทั้งหมด 90 นาทีที่เชลซีเล่นไปนะครับ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า เกมวันเนี้ย มันแทบจะมันแบบเหมือนหนังที่ฉายซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันรายชื่อก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงในเกมวันนี้นะครับ เชลซีก็จัด 4-3-3 มาเลยนะครับก็ผู้รักษาประตูเป็นเกป้านะครับ back four ก็มีอลองโซซูมารูดิเกอร์และอัสปริเกต้านะครับ แดนกลางก็มีโควาซิชจอร์จินโญ่รูเบนลอฟตัชชีนะครับส่วนแนวรุกก็เป็นพูลิซิชชิลูแล้วก็วิลเลียนนะครับก็ แนวรุกก็ตามที่ผมคาดไว้แล้วก็กองกลางเนี่ยคืออาจจะพลิกโผมานิดนึงคือรูเบนลอฟตัชชีลงนะครับก็คิดในใจว่าคืออย่างคลิปที่แล้วผมก็คือค่อนข้างมั่นใจว่าโควาซิชอาจจะได้โอกาสนะครับแล้วก็แบบ กองกิลมอร์แล้วก็กองเต้เจ็บมันก็อาจจะ คงเป็นโอกาสของเขาครับสำหรับจอร์จินโญ่นะ แต่ว่าพลิกโผก็คือรูเบนลอฟตัชชีนะผมเข้าใจตอนแรกนึกว่าจะเป็นบาร์คลี่อะไรแบบนี้นะครับ พอเริ่มเกมมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเชลซีก็พยายามนะครับพยายามจะทำประตูนะ เปิดเกมบุกใส่เข้าไปนะครับแต่ทางนอริชก็ มีคล้ายๆแบบลูกที่จะลูกตอบโต้บ้างนะครับแต่ว่ามันไปไม่ถึง เขตอันตรายของฝั่งเชลซีนะครับ แล้วก็พอเชลซีตัดบอลได้ พยายามจะขึ้นหน้าเร็วแต่ว่ามันก็ ฉายวนซ้ำเดิมๆนะครับ ถ้าใครตั้งใจดูจริงๆนะครับใน 90 นาทีมันจะคิดอย่างผมอยู่แล้วครับเพราะว่า บรรยากาศนะครับในการเล่นของเชลซีเนี่ยผมมองว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับเชลซีกำลังเล่นเกมบอลถ้วยประมาณคาราบาวครับหรือ FA ครับอะไรประมาณนี้ครับคือความรู้สึกจริงๆเลยครับที่ผมได้เห็นนะแบบ คือมันไม่ใช่แบบพรีเมียร์ลีกอะพรีเมียร์ลีกเชลซีจะดุดันกว่านี้นะครับแล้วก็มันอาจจะเป็นการที่แข่งทีก็ได้นะอาจจะอนุโลมไปมองข้ามตรงนั้นไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นความรู้สึกผมคนเดียวก็ได้นะครับคนอื่นอาจจะมองใน คือนักเตะมันล้านะครับอย่าไปอะไรมากนะครับแข่งหลายนัดโอเคครับไม่มีปัญหาถ้าใครคิดในมุมนั้นนะแต่ว่าความรู้สึกของผมจริงๆนะเวลาดูเกมเนี่ยมันเหมือนกับเชลซี เล่นบอลถ้วยจริงๆนะครับไม่ได้เล่นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคือคุณภาพมัน ทุกอย่างมัน เฉื่อยไปหมดนะครับทำอะไรก็ช้าไปหมดจังหวะกักก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ขาดขาดเกินเกินนะครับขนาดพูลิสิตที่ว่าวันนี้ก็เล่นค่อนข้างโอเคแต่ก็ยังแบบมันมีจังหวะติดๆขัดๆบางทีเพื่อนไม่ตามเพื่อนตามเซนส์บอลของพูลิสิตไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเกมวันนี้ คือเชลซีก็ทำไปทำมานะครับเอาผมจะพูดแล้วกันนะครับทำไมมันถึงฉายวนซ้ำๆนะครับ ก็พอ ขึ้นบอลไม่ได้นะครับวิลเลียนก็จะเลี้ยง กลับลงมาแล้วก็ส่งคืนจอร์จินโญ่โควาซิชก็จะมาลองบอลนะครับแล้วก็โควาซิชรับบอลแล้วก็เลี้ยงตัดเข้าในบางทีถ้าเลี้ยงไม่ผ่านก็ส่งคืนหลังอลองโซซูมาลูดิเกอร์อัสเวกตาอัสเวกตาส่งขึ้นหน้ามาวิลเลียน แล้วคือลอตชิกขึ้นไปบนวิลเลียนไม่มีทางส่งใช่ไหมครับก็ส่งคืออัสเวกตาลูดิเกอร์ซูมาอลองโซคือคิดภาพตามนะครับแฟนเชลซีคิดภาพตามผมนะ แล้วก็พออลองโซส่งเข้ากลางจอร์จินโญ่ก็จะลงต่ำไปอยู่ตรงประมาณลูดิเกอร์กับซูมายืนเป็นเหมือน กองหลัง3คนนะครับแล้วก็อลองโซกับอัสเวกตาจะขึ้นบนนะครับ ถ้ามีโอกาสถ้าลูดิเกอร์นะครับเห็นคือครึ่งแรกเนี่ยอลองโซเติมบ่อยมากนะครับในแบ็กซ้ายเราเนี่ยคือเติมขึ้นไปสูงมากนะครับคือถ้าลูดิเกอร์หรือซูมาเห็นอลองโซว่างก็จะเปิดยาวมาให้อลองโซก็ ตับบอลได้แล้วก็วนแล้วก็เลี้ยงกลับเข้ากลับหลังแล้วก็ส่งคืนซูมาซูมาส่งลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ส่งอัสเวกตาอัสเวกตาส่งคืนลูดิเกอร์นะครับลูดิเกอร์ส่งซูมาซูมาส่งอลองโซนะครับอะไรประมาณนี้นะแล้วก็โควาซิชมารับบอลลอฟตัสชีคคือจะเป็นจังหวะที่เปิดบอลเข้าไปลอฟตัสชีคอาจจะคือแบบโยนเพื่อนโยนให้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเก็บบอลไม่ได้พอนอริชตัดขึ้นมาก็ กำลังจะขึ้นมาในแดนของเชลซีก็ถูกตัดบอลได้เชลซีก็ส่งคืนหลังเหมือนเดิมเกนเกป้าส่งให้ซูมาซูมาส่งให้ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ส่งให้สเปเกต้าสเปต้าเบิ้ลคืนให้ วิลเลียนเห็น บางที จอร์จินโญ่หรือโควาซิชไปลองรับบอลแล้วก็ ส่งคืนให้จอร์จินโญ่ก็แตะบอลหนึ่งจังหวะหลบนิดนึงแล้วก็ส่งคืนซูมาซูมาส่งให้ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์เบิ้ล คือบางทีจับบอลได้อะไรได้นะครับในครึ่งแรกนะครับก็คือเห็นอลองโซ่เติมขึ้นแล้วก็เปิดยาวเข้าไปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือภาพรวมในครึ่งแรกผมฉายซ้ำประมาณนี้คือให้ได้เห็นเลยไปเลยนะครับผมพูดอะไรผมพูดตรงไปเลยนะครับผมไม่ได้ ต้องแคร์ใครอ้อมค้อมแบบต้องพูดอย่างอ้อมค้อมพูดดีๆมันไม่ใช่สไตล์ผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จนมาได้ประตูมันเป็นจังหวะที่ คือบุกทางริมคือครึ่งแรกเนี่ยมันจะส่วนใหญ่จะขึ้นทางซ้ายซะเยอะนะครับเชลซีอ่ะ บางทีก็ตัดขวาไปบ้างถ้าขวาโล่งก็ตัดไปบ้างนะครับลูดิเกอร์จะส่งบ่อยมากนะไปทางขวาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากเท่าที่เห็นในครึ่งแรกจะเป็นทางซ้ายนะครับก็มันได้ผลที่ พูลิสิตรับบอลนะครับก็คือโยกไปนะครับก็พยายามล้อหลอกแล้วก็ล็อกเข้าขวาแล้วก็เปิดหักเข้าไปนะครับบอลมัน กอดฟี่นะครับที่ยืนประกบชิลูอยู่ก็เหมือนเสียหลักไปนะครับเหมือนพลาดไปเองนะครับประกบพลาดแล้วก็ ทำให้โอลิเวียชิลูโหม่งเข้าไปจ่อๆนะครับทีมครูปัดไม่มือปัดไม่ได้ครับบอลมันแรงลูกนั้นนะครับก็ทำให้เชลซีนำ 1-0 ก็จบครึ่งแรกพอดีแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเป็นช่วงท้ายเกมพอดีแล้วนะครับ ก็นำไป 1-0 นะครับ ครึ่งหลังเนี่ย ก็ทั้งสองทีมก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับตามที่ผู้บรรยายบอกเลยก็ยังไม่มีเปลี่ยนนะครับอ่ะมาฉายต่อครับหนังเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับพอ เริ่มครึ่งหลังเชลซีเขี่ยนะครับเพราะว่าครึ่งแรกเป็นนอริชเขี่ยก่อนนะครับครึ่งหลังเชลซีเขี่ยบ้างนะครับ ก็จุดเริ่มต้นก็ส่งเหมือนเดิมนะชิโร่ส่งให้โควาเซโควาเซก็ส่งให้ซูมาซูมาลูดิเกอร์นะครับ ลูดิเกอร์ส่งให้อัสเบเตาอัสเบตาพยายามลากบอลขึ้นไปคือเติมขึ้นไปเติมไปแล้วเนี่ยวิลเลียนรับบอลนะครับแต่ว่าส่งไม่ได้ทางนอริชเขาประกบทางไม่ให้ส่งบอลง่ายนะครับวิลเลียนก็ส่งคืนลูดิเกอร์ลูดิเกอร์เบิ้ลให้จอร์จินโญ่จอร์จินโญ่เปิดไปให้ซูมาซูมาบางทีก็หักกลับมาส่งลูดิเกอร์นะครับแล้วก็ เปิดมาให้อัสเบต้าอัสเบต้าส่งลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ส่งซูมาซูมาก็ขึ้นอลองโซนะครับคือครึ่งหลังเนี่ยเหมือนกับอลองโซจะไม่ได้ค่อยได้เติมแล้วนะครับก็แบบอาจจะ เติมเกมลุกน้อยเป็นนิดนึงแล้วนะครับตอนนั้น แล้วก็ เริ่มใหม่นะครับคือพยายามเปิด ไปนะครับแต่ว่าบางทีเปิดโด่งไปเพื่อนก็รับบอลไม่ได้หรืออะไรแบบนี้คือนอริชตัดบอลได้ก็จริงก็เขาก็ส่งในแดนตัวเองพยายามเลี้ยงขึ้นมานะครับแม็กซ์อารอนหรือกับลูอิสอะไรพวกนี้นะครับแคนเวลอะไรพวกนี้ครับคือพยายามเลี้ยงมาแต่ว่าพอมาถึงในแดนเชลซีพื้นที่สุดท้ายก็โดนตัดได้เหมือนเดิมเชลซีก็จะยืนกันเฉยๆกันนะครับแล้วก็จอร์จินโญ่ก็ส่งคืนหลังเหมือนเดิมซูมาซูมาส่งให้เกป้าคือถ้าทางตันนะครับคือแบบทางนอริชบีบขึ้นมาสูงก็ส่งให้เกป้าเกป้าพักบอลก่อนนะครับส่งให้ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์วิ่งเฉียงมาด้านข้างแล้วก็ส่งให้อัสเปเรต้าอัสเปเรต้าคือโดนบีบเพื่อก็ส่งคืนลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ส่งให้อัสเปเรต้านะครับอัสเปเรต้าก็ ส่งให้ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ส่งให้ซูมาซูมาส่งอลองโซนะครับแล้วก็ส่งให้ซูมาอีกทีนึงแล้วก็โควาซิกับจอร์จินโญ่ก็ลงมารับบอลนะครับ มันเลยทำให้ลอฟตัชชีไม่ค่อยได้บอลอะไรประมาณนี้ครับ คือส่งแล้วก็ซูมาส่งให้จอร์จินโญ่จอร์จินโญ่ส่งให้ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ส่งให้อัสเปเรต้าอัสเปเรต้าส่งให้วิลเลียนวิลเลียนเจาะไม่ได้นะครับคือแบบ อัสเปเรต้ามีบางจังหวะคือจะเติมขึ้นแต่ก็เติมขึ้นไม่ได้โดนบางบอลอยู่ก็ลงมาวิลเลียนก็ส่งคืนนะครับให้จอร์จินโญ่จอร์จินโญ่บางทีเบิ้ลกับชิลูนะครับ ก็ส่งกลับคืนมาบางทีก็เสียบอลแล้วก็นอริชขึ้นมาเชลซีก็ตัดบอลได้แล้วก็ส่งคืนหลังเหมือนเดิมเป็นซูมาซูมาลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ก็ส่งให้อัสเปเรต้าอัสเปเรต้าส่งให้วิลเลียนทีนี้พอมีจังหวะบ้างนะครับก็ เปิดขึ้นไปแต่ว่าก็วนกลับมาหลังเหมือนเดิมนะครับส่งให้วิลเลียนวิลเลียนส่งคืนอัสเปเรต้าอัสเปเรต้า พอได้จังหวะก็ตั้งท่าเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษก็ไม่มีอะไรเปิดข้ามไปนะครับ บอลมันก็ออกข้างไปนอริชทุ่มขึ้นมาแล้วก็ ทุ่มมาก็ พยายามพอทำเกมลุกขึ้นมาแต่ว่าพอเลยครึ่งสนามมาก็เสียบอลให้เชลซีเชลซีตัดได้เชลซีก็ เล่นบอลเหมือนเดิมครับจอร์จินโญ่ส่งให้โคมาซูมาเดดิเกอร์นะครับแล้วก็บางทีโคสิก็มารับบอลต่ำบ้างนะครับ บางทีจอร์จินโญ่ขึ้นไปสูงนะครับลอฟตัสชีกได้บอลบางทีก็จะพยายามเลี้ยงกะว่าส่งให้วิลเลียน ส่งให้อัสเปเรต้าเบิ้ลให้วิลเลียนพยายามจะ คล้ายๆแบบอัสเปเรต้าจะเติมขึ้นไปบางทีเติมขึ้นได้แล้วก็เปิดเข้ามาเข้าฮอสมาก็ไม่มีใครถึงเหมือนเดิมแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่ ชิลูกับภูริสิทธิ์เล่นชิงกันก็จังหวะแรกก็คือภูริสิทธิ์งัดบอลให้ชิลูไม่ถึงนะครับแต่ว่าพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือชิลูได้บอลแล้วก็งัดให้ภูริสิทธิ์ทีนี้ภูริสิทธิ์ทันเซนบอลก็แต่ยิงไปติดเซฟทีมคูนะครับทีมคูก็ปัดออกไปแล้วก็นอริชก็เคลียร์ไป พอกลับมานอริชตั้งเกมมาเขาก็เล่นในแดนตัวเองพยายามแดนตัวเองแล้วก็แม็กซ์อารอนอะไรพวกนี้แคนเวลก็พยายามลากบอลขึ้นมาแต่ก็เสียบอลตรงกลางสนามแล้วให้เชลซีก็พอโคสิตตัดบอลได้นะครับ คือพอถึงช่วงท้ายๆครึ่งหลังนะครับมันก็ ส่งพวกโอดอยส่งบาร์คลี่นะครับส่งรีเจมลงมาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วค่อยส่งแทมมี่แทนชิลูอะไรประมาณนี้ก็เปลี่ยนตัวออกไปนะครับ เอาลอฟตัชชีกออกนะครับเอาอลองโซออกเอารีเจมลงนะครับ ลอฟตัชชีกออกบาร์คลี่ลงพูลิซิตออกส่งโอดอยลงแล้วก็ชิลูออกส่งแทมมี่ลงนะครับก็เหมือนเดิม มันเหลือช่วงท้ายๆเกมเชลซีก็พยายามจะบุกอะไรครับแต่ว่าก็ยังเบิ้ลบอลเหมือนเดิมนะครับโควาซิชส่งให้ซูมาซูมาส่งให้เรดิเกอร์เรดิเกอร์ส่งให้อัสปริเป็นรีเจนแทนนะครับแล้วก็บางทีก็เปิดยาวไปให้อัสปริต้าอัสปริต้าส่งให้โควาซิชหรือจอร์จินโญ่เบิ้ลบอลบาร์คลีย์คือเกมเนี่ยเอาเท่าที่ว่าคนที่นิ่งแล้วก็มั่นคงในเรื่องการครองบอล ผมยกให้บาร์คลีย์แล้วกันนะครับเกมเนี้ยมันคือมามั่นคงนะครับแล้วก็โควาซิชคือ ดีตรงที่ว่าเลี้ยงตะลุยอะไรพวกนี้ครับเก็บบอลไว้กับตัวอยู่นะครับแต่มันมีก็มีบางจังหวะสองจังหวะที่เสียบอลนะครับ ก็จบเกมไปเชลซีก็ชนะนอริชไป 1-0 ก็คือมันเป็นสิ่งที่ผมพูดวนๆเวียนซ้ำๆคือถ้าใครดู 90 ตลอด 90 นาทีมันก็จะเห็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ไปดูกันได้ผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆนะครับไปดูได้เลยนะครับใครไม่ได้ดูในเกมนัดนี้ไปดูย้อนหลังไปดูไฮไลท์ไปดูอะไรเชิญเลยครับ ถ้ามีอะไรผิดเลยก็มาอ้างกับผมมาอ้างเราคอมเมนต์ได้เลยนะถ้าตรงไหนที่ผมพูดผิดไปอะไรไปนะครับ เอาเป็นว่าก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับเกมมันก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเชลซีเล่นเกมบอลถ้วยอยู่นะครับไม่ได้เล่นพรีเมียร์ลีกนะครับผมเข้าใจอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วเราก็มาดูสถิติครับ ก็เหมือนเดิมนะครับยิง 22 เข้ากรอบ 6 นะครับก็เป็นสถิติปกตินะครับปกติมันไม่ต้องแปลกใจมากนะครับแล้วก็การส่งบอล761 ครั้งการจับบอลหรืออะไรทัชต่างๆก็936 ครั้งนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติไปนะครับครองบอล 67 แต่แปลกใจตรงที่ว่าครองบอลน้อยกว่า 70% ตรงนี้นะครับก็สำหรับเกมวันนี้ก็ผ่านไปนะครับ ก็คือ job done ครับคือ Twitter ต่างๆของเชลซีหรือไม่ก็แฟนๆบอลเชลซีทั้งหลายก็บอกว่า job done ไปก็ ผมก็เลยไม่รู้จะวิจารณ์อะไรมากนะครับก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรตรงไหนนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้ก็เชลซีเก็บ3แต้มก็สำคัญไปนะครับ3แต้มสำคัญที่ ทำให้อยู่อันดับ3ต่อไปนะครับยังยืดเวลาออกไปนะครับในสัปดาห์นี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีสุดสัปดาห์เรามีเกมบอลถ้วยกับแมนยูไนเต็ดนะครับก็ไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ สำหรับ ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็จบประมาณนี้ครับสำหรับเชลซีนะครับก็ผมก็เล่าไปหมดแล้วก็คือมันเหมือนหนังฉายซ้ำแล้วก็เชลซีก็เล่นประมาณเหมือนบอล FA ครับบอลคาราบาวครับนะครับสำหรับ เชลซีกับนอริชวันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับ เกมนี้นะครับก่อนจากไปนะครับก็ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็ใครมีความเห็นเหมือนกับผมหรือคิดคล้ายๆสไตล์แบบผมก็สามารถ Subscribe ได้แล้วก็มีคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันในช่วง Before the Match เกม FA ครับรอบรองชนะเลิศนะระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะแข่งกันสุดสัปดาห์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ